อาจารย์ไม่ถ่ายหนูเหรอคะ
ถ่ายเลยค่ะ
อาจารย์ถ่ายมือถือเหรอ แล้วถ่ายมือถือเหรอ ปีต่อไปไม่มีคนอัดวิดีโอดิโด
ไม่มีแล้วแต่ช่างภาพก็หายหมดแล้ว
เออลืม
ไปหากินน่ะ
นั่นแหละอาจารย์เอามีคนถ่ายวิดีโอด้วย
ที่กัน
เหลือเวลาอีก5 นาที
ติดไปหมดเลย
คนเต้นมัน
อาจารย์มันร้อนอยู่อาจารย์กลางลม
มันถือมาแล้วว่ามา ขี้เกียจวางนี่ไง ก็ดีอยู่กันได้ ร้อนอย่างนั้นไม่ถือกลาง
โอ้ยอาจารย์แดดไม่มี
เหลือเวลา1 นาที ตรงนี้เขาก็เต้นดีอยู่แต่ว่า
เต้นแต่ว่า
อุปกรณ์มันไม่ค่อย
มันไม่ค่อยอะไรคะ อ๋อ แล้วสีอื่นแต่ก็มีเหรอ
มันเต้นดีแต่ว่าอุปกรณ์เสริมมันไม่ค่อยเยอะ
อืม
จะมีแต่พญานาค สีแดงก็เยอะ
ใช่ใช่ สีแดงมีสิทธิ์เหรอคะ
อะไรเราอยู่
5 6 7 8
ฮะ อยู่สีแดงเหรอ
ไม่ค่ะหนูเป็น mentor ทุกสีหนูเป็นรุ่นพี่ไงอาจารย์
ก็นั่นแหละแล้วรุ่นพี่เราสีอะไรล่ะ
ทุกสีค่ะจริงจริงหนูอยู่สีฟ้า
เหรอ
ถ้าปีหนูเจ๋งอยู่สีฟ้า
5 4 3 2 1 0หมดเวลา ขอเสียงปรบมือให้การแสดงของคณะสีฟ้าด้วยค่ะ
สิงหนาถนะครับเป็นสีสุดท้ายเข้าทำการเชียร์
และขณะนี้การแสดงเชียร์อภินันเชียร์ก็ครบทุกคณะสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการที่จะต้องรวบรวมคะแนน ว่าแล้วก็สรุปผลนะคะ ว่าสีใดจะ ชิงเอาชัยไปสำหรับการแสดงเชียร์ตัดภาพมาดูการแข่งขันกีฬาต่อเลยนะคะ ขอประชาสัมพันธ์ในเบื้องต้นนะคะการแข่งขันกีฬารายการ2รายการสุดท้ายค่ะ
อาจารย์ว่าสีไหนคะอาจารย์ว่าสีไหน
วิ่ง 8 คูณ 50 เมตร
หรอคะ
แต่ละคณะสีส่งตัวแทนนักกีฬาประเภทชายและประเภทหญิง ระดับชั้นละ1คน นั่นหมายความว่าม.1 1 คนม.2 1 คน รวมไปถึงม.6 1 คนนะคะรวมเป็น6คน และครูประจำคณะสีอีก1คนทั้งหญิงและชายชาวไทย ครูประจำคณะสีหญิงและชายชาวต่างชาติอีก1คนรวมเป็นทั้งหมด8คนรายงานตัวที่จุดพักการของสีฟ้าได้เลยนะคะ
แล้วเรา ไม่ถึง4